ข้ามไม่ได้นะทุกคนไม่น่าจ,จะข้ามได้แต่เรารู้สึกว่ามันอันตรายเกินไปนะฝั่งนู้นไม่มีต้นไม้รอรับเราก็เจะเดินกลับทางเดิมแต่ว่าตอนนี้เรานั่งก่อนมันเหนื่อยนะทุกคนกว่าจะมาถึงตรงนี้เอาพิมเสร็จมาปะอย่าดมเอาน้ำาอ่อาะมีมีไหม เดี๋ยวไปเดินลงทางนั้นแหละแล้วเดินขึ้นถ้าแบบไม่ได้จริงๆก็แบบอ,อยู่แค่ชั้นหนึ่งเหนือไหมเหนื่อยบอกให้นะงอยู่ตรงนี้มันดูเหมือนธรรมดาแต่พอไปอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นอะมันเห็นลงถึงข้างล่าง ยาวเลยแต่ว่าคือแบบยังไม่ทันเสียวนะแต่ถ้ากล้ามไปก็จะเสียวค่ะกลับอ่ะแต่ว่าเราจะกลับทางนอกอไงอไุ้ยตนองดูกทางไ,ไปดูอ๋อมันมีทางลงทางนี้ไงเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม,ไมเออเออไป,ไป,ไปเราเดินไปหาที่นั่งนะทุกคน เพราะว่าเราเริ่มหิวแล้วตอนนี้ต้องจับแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลาชันเยอะเพราะว่ามันมองเห็นนะทุกคนไอ้ไม้นี่ก็คืออยู่ดักทางมากนายสไลด์มันลงไปได้ไหมต้องต้องใช้มือไ่ะเดี๋ยวมันบาดตีนเพราะว่าเดี๋ยวมันลื่นสไลด์ลงไปเลยเออ เดี๋ยวมันบาดถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเนี่ยแบบมันอันตรายแบบนี้ั้งอแบบนี้ขอรองเท้านิดนึงอาลงเราไม่แน่หรออาจจะรอให้เพื่อนลงไปก่อนแล้วเราจะเพราะว่ามันทางมันลงยากนะ เราจะเก็บกล้องนะโอ๊ยติดผมโอเคลงมาถึงข้างล่างแล้วอาจจะมีแบบบังอะไรบ้างนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มือเราต้องใช้จับนะทุกคนมันจะลื่นนะทุกคนขาลงขาขึ้นจะไม่ลื่นเท่าไหร่ กิ้งลงไปก็ตกนู่นเลยนะทุกคนต้องพยายามตรงตัวให้ดีอ๋อมันมีทางลงทั้งสองฝั่งนะข้างล่างเดี๋ยวเราไปทางล่างนะทุกคนใส่รองเท้าก่อน ร้นอนมากฮัลโหลว่าไงพ <is> วกเกือบตายแล้วเมื่อก mm ี hmm. ้ก็ไม่รอด,ดอรอดมาได้ไนดั่นเป็นชิงช้าปะนา่าจะใช่ เราถ่ายลงมาตรงนั้นอ่ะตรงข้างหินก้อนนั้นอ่ะปลายเยอะมากเลยอืมเดี๋ยวนายก็เอาแบบที่มันไม่ไหลไดิ <Yeah. laughs> นายไปตรงทรายอ่ะแล้วขุด ได้ได้ได้นี่เราเล็กกอดหรือยังกอดเล็กหละปนไนปันเกียแม่รูปแบบแบสวยๆแ่างกงขายาวคได้าเยอะตรงนี้อม่ยแต่ว่าทุกไลขายตรงนี้ค่านแล้วก็ตั้งตันด้หน 呀、嗯，你你忙吗？嗯嗯嗯 兄弟们。<laughs> <laughs> มาแล้วจากนั้นนะอ๋อน yeah. nah ี่เหรอแล้วท yeah. ั้งน uh ี huh. ้ก็แบบไม่ต้องเพิ It ่มหนึ่งจังหวะถุงถุงนะก็แบบที่จะถึงแต่ว่าบนชั้นบนสุดได้นี่จากจัตเจียบไปขอไปถามดูนะหรือว่าจะเดินลงล่างไปแล้วก็ขึ้นจากล่างขึ้นขึ้นเลยจากบนขึ้นล่างมีทางขึ้นแบบชัน

对。